สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องสองฝน Channel นะคะ วันนี้เราก็มีเรื่องราวดีๆ มานำเสนอให้กับทุกท่านได้รับชมกันเหมือนทุกคลิปที่ผ่านมานะคะ 112 ปีอุกกาบาตถล่มทังกัสกา 24 กรกฎาคมนี้นะคะสำหรับดาวเคราะห์น้อยเฉียดโลกใกล้ไทย 1 ทุ่ม โดยได้สร้างความระทึกให้กับชาวโลกอีกครั้งเมื่อนาซาออกมาระบุดาวเคราะห์น้อย 2020ND จะผ่านเฉียดเข้าใกล้โลกของเราในระดับอาจเป็นอันตรายต่อโลกได้ในวันที่ 24 กรกฎาคมนี้นะคะมีความเสี่ยงถูกดึงทะลุวงโคจรโลกตกลงสู่พื้นโลกจนสร้างความเสียหายก็อาจเป็นไปได้ทำให้หลายคนนะคะนึกถึงภาพยนตร์อาร์มาเกดดอนนะคะเมื่อดาวหางยักษ์หรืออุกกาบาตขนาดใหญ่เท่ารัฐเท็กซัสความเร็วกว่า 20,000 ไมล์ต่อชั่วโมงกำลังพุ่งเข้าชนโลกภายในระยะเวลา 18 วัน ดาวเคราะห์น้อย 2020 ND มีความสูง 170 เมตร ขนาดใหญ่กว่าชิงช้าสวรรค์ลอนดอนอายซึ่งมีความสูง 135 เมตร มากถึง 1.5 เท่าตัวเลยทีเดียวค่ะ จะเคลื่อนผ่านโลกด้วยความเร็ว 48,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในระยะใกล้ที่สุด 0.034 AU หรือ 5.1 ล้านกิโลเมตร แม้ในแต่ละวันนะคะ มีวัตถุอวกาศต่างๆเฉียดผ่านโลกเป็นจำนวนมาก แต่หากเคลื่อนเข้าใกล้โลกในระยะห่างไม่ถึง 0.05 AU หรือ 7.5 ล้านกิโลเมตร จะถือว่าอยู่ในระดับอาจเป็นอันตรายต่อโลก และอาจถูกผลักหรือดึงทะลุเข้าไปในวงโคจรโลกก็ว่าได้ค่ะ สิ่งที่สร้างความสะพรึงให้กับชาวโลกนะคะ ย้อนไปเมื่อ 112 ปีก่อน เมื่ออุกกาบาตถล่มป่า ใกล้แม่น้ำพอตกาเมนนายา ทังกัสกา ในประเทศรัสเซีย เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2451 ความรุนแรงมากกว่าระเบิดปรมาณูถล่มเมืองฮิโรชิมาของญี่ปุ่น จนแสงไฟสว่างจ้าจากการระเบิดนะคะ เห็นได้ไกลไปถึงกรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ และยังเผาผลาญทำลายต้นไม้ในป่ากินพื้นที่ 2,000 กว่าตารางกิโลเมตร ย่อยยับราบเป็นหน้ากลองเลยทีเดียว ความเป็นไปได้นะคะที่ดาวเคราะห์น้อย 2020 ND จะสร้างความเสียหายกับโลกได้หรือไม่นั้น ในส่วนนี้เองนะคะ อาจารย์ภาคฟิสิกส์คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ก็ได้กล่าวว่าขอให้ทุกคนอย่าตื่นตระหนกตกใจในเรื่องนี้ แม้ดาวเคราะห์น้อยดวงนี้จะเคลื่อนตัวเฉียดโลกในวันที่ 24 กรกฎาคม คาดว่าตำแหน่งอยู่ใกล้ไทยในช่วงหัวค่ำหรือประมาณ 1 ทุ่ม แต่ไม่ชนโดนโลกอย่างแน่นอน เนื่องจากว่าอยู่ไกลจากดวงจันทร์มากถึง 14.5 เท่า ส่วนเหตุผลนะคะที่นาซาออกมาเปิดเผยเพื่อศึกษาติดตามวงโคจรของดาวเคราะห์น้อยดวงนี้ให้ชัดเจนร่วมกับเครือข่ายเพื่อนำไปประมวลผลและเพื่อเฝ้าระวังว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรหรืออาจโดนอุกกาบาตอื่นพุ่งมาชนแต่เป็นไปได้น้อยมากที่ผ่านมานะคะมีวัตถุอวกาศขนาดความสูง160 เมตรเคลื่อนผ่านโลกหลายรอบและวัตถุที่สูงกว่า120 เมตรขึ้นไปจะเรียกว่าใกล้โลกก็มีโอกาสทะลุมาถึงพื้นโลกและสร้างความเสียหายต้องมีการติดตามว่าวงโคจรเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่ทำให้นาซาต้องประกาศออกมานะคะว่าจะมีอะไรเข้ามาใกล้กับโลกเราโดยดาวเคราะห์ดวงนี้มีระยะห่างจากดวงอาทิตย์ใกล้กว่าแต่จากดวงจันทร์ซึ่งใกล้โลกมีระยะทางไกลมากถึง 14.5 เท่าถือว่าปลอดภัยและโอกาสที่โดนโลกดึงดูดทะลุวงโคจรต้องมีระยะใกล้ 384,400 กิโลเมตรจึงจะต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษและยังมีวัตถุที่มีความเสี่ยงใกล้โลกอยู่อีกประมาณ 10-20 ชิ้นต้องติดตามค่ะว่ามีโอกาสชนโลกหรือไม่นอกจากนี้นะคะหากวงจรดาวเคราะห์น้อยเข้ามาตัดตรงกันหรือพร้อมกันนะคะกับวงโคจรอาจมีความเป็นไปได้ที่จะตกเข้ามาในโลกเนื่องจากเผาไหม้ในอากาศไม่หมดนะคะทำให้มีโอกาสตกมายังพื้นโลกอย่างแน่นอนจนอาจเกิดหลุมอุกกาบาตหรือเกิดระเบิดซึ่งขึ้นอยู่กับความรุนแรงหากอุกกาบาตมีขนาดใหญ่กว่า2กิโลเมตรก็จะเหมือนในอดีตที่สามารถทำลายไดโนเสาร์จนสูญพันธุ์ไปหมดแต่หากขนาดเล็กกว่า2กิโลเมตรจะไม่ทำให้เกิดอะไรเลยค่ะขณะเดียวกันนะคะแรงโน้มถ่วงของโลกอาจมีส่วนทำให้ทิศทางการเคลื่อนตัวของดาวเคราะห์น้อยเปลี่ยนแปลงไปได้ซึ่งภายหลังดาวเคราะห์น้อยดวงนี้ผ่านโลกไปหลังวันที่ 24 กรกฎาคมจะต้องมีการติดตามถ่ายตำแหน่งข้อมูลเพื่อมาดูว่าจะมาชนโลกหรือไม่ในอีก 15 ปีข้างหน้าซึ่งจะเข้าใกล้โลกอีกครั้งแต่จะห่างกว่าครั้งนี้ประมาณ 15 ล้านกิโลเมตรเลยทีเดียวค่ะส่วนที่ผ่านมานะคะมีดาวเคราะห์น้อยเคลื่อนผ่านโลก 5-6 ลูกในทุกๆเดือนแต่ทางนาซาไม่ได้แจ้งเพราะไม่ต้องการให้คนตื่นตระหนกยกเว้นมีการเฉียดโลกจะแจ้งข้อมูลอีกครั้งนะคะโดยเฉพาะครั้งนี้นะคะก็จะแจ้งข้อมูลที่เข้ามาใกล้โลกมีอันดับความสว่างอยู่ที่ 11 โดยกล้องโทรทัศน์สามารถมองเห็นได้ซึ่งปกติแล้วนะคะดวงตาของคนเราสามารถเห็นดวงดาวอันดับความสว่างที่ 6 รวมถึงดาวหางอันดับความสว่างอยู่ที่ 3 สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้เช่นกันนะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะจากไทยรัฐด้วยนะคะสำหรับสองฝน Channel วันนี้ต้องร่ำลาไปแล้วไม่ต้องตื่นตระหนกกันจนเกินไปนะคะเราต้องติดตามข่าวสารและความเคลื่อนไหวต่างๆได้นะคะโดยสองฝน Channel จะมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณฟังทุกท่านได้รับชมกันในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ